เมษายน 2539 ในวัย 7 เดือน 20 วัน ด้วยความรักศิลปะพื้นเมืองปักใต้ในแขนง วัฒนธรรม หนังตะลุง ได้เรียนรู้ ฝึกฝน กับหนังตะลุง หลายคณะ จนถึงวันนี้ พร้อมด้วยความเรียนรู้เพิ่มเติมและได้มีโอกาสจากชมรมท่าศาลา เปิดโอกาสให้นายอภิชัยชุมเกต ได้มาร่วม ในวันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับเด็กชายอภิชัยชุมเกตหรือหนังอภิชัย ชุมเกตขอบคุณมากครับ นี่คือเป็นการเชิดพระฤาษี เป็นต้นตำรับครูบาอาจารย์ของหนังตะลุง สามารถเรียนรู้ และฝึกฝนได้ เป็นศิลปะที่กำลังจะสูญหาย วันนี้ขอบคุณคณะกรรมการทุกๆท่าน ขอบคุณมากครับ
ขออีกตัวไหมตัวที่เป็นตัว
ในพิธีทางการแก้บนของหนังตะลุงต้องใช้พระฤาษีเป็นการผ่าเผยทุกอย่าง นี่คือเขาเรียกว่าพระอิศวร เป็นการเดินโค โดยการฝึกฝนและเรียนรู้จากหนังน้องบูม ปรบมือสักครั้งครับพี่น้องเพื่อนสมาชิกครับขอบคุณมากนะครับ
ตบมือค่ะดังๆค่ะ
ขอบคุณป้าแอ๋วป้าเอก และคุณโสภาด้วยนะครับที่ให้โอกาสนะครับขอบคุณมากนะครับและคณะกรรมการทุกท่านครับ การเชิดโคนั้นต้องเล่นเงา ให้สวยงามตามรูปแบบหนังตะลุง ถ้าท่านผู้ชมเห็นด้วยว่าความสวยงามเกิดขึ้นบนเวทีนี้ขอเสียงปรบมือให้หนังน้องบูมหรืออภิชัย ชุมเกตุสักครั้งครับเป็นกำลังใจนะครับขอบพระคุณมากนะครับ ตอนนี้กำลังเร่งโคแล้วนะครับ ใกล้จะจบแล้วนะครับเหลือ1 วินาทีแค่นั้นนะครับ มือสักครั้งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องโอมนะครับขอบคุณมากนะครับ
สุดยอดไม่เหนือคำบรรยายนะคะ